Zoomlion We care more than you care มิตรแท้เอนจิเนียริ่ง สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านนะครับมาชมนะครับรถขุดยอดนิยมก็คือรุ่น ZE หนึ่งสามห้า E Series สิบ นะครับ ซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถรุ่นล่าสุดของ zoomlion นะครับ แล้วก็ผมจะพาท่านมารีวิวในชิ้นส่วนสำคัญสำคัญเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจ และก็รู้ถึงสมรรถนะของรุ่น หนึ่งสามห้า นะครับ อันนี้เป็นรถที่นิยมใช้กันมากทีเดียวนะครับ เดี๋ยวท่านติดตามผมนะครับ ผมจะรีวิวให้ทุกท่านได้เข้าใจในรถรุ่นนี้นะครับ เรามาดูนะครับสำหรับปุ้งกีรถรุ่นนี้นะครับ ซึ่งจะใช้ปุ้งกีอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้า คิว นะครับ แล้วก็มีเล็บปุ้งกีทั้งหมด ห้า ฟันนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีใบมีดปากปุ้งกีเพื่อสนับสนุนการทำงานของปุ้งกีไม่ให้เกิดการสึกหรอที่รวดเร็ว บริเวณด้านหลังของปุ้งกีนะครับ เราก็จะติดตั้งแผ่นกันสึกนะครับ รอบเลยนะครับ ตรงท้องปุ้งกีเพื่อป้องกันไม่ให้ปุ้งกีนั้นเกิดการสึกหรอนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ยืนยาว นอกจากนั้นแล้วด้านข้างยังมีเหล็กกันสึกเพิ่มเข้าไปอีกด้วยนะครับทำให้ปุ้งกีตัวนี้มีความแข็งแรงและมีสมรรถนะในการออกแรงขุดงัดได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของจมูกอาร์มนะครับ เป็นเหล็กกล้าปั๊มขึ้นรูป และก็เชื่อมเสริมนะครับด้วยเหล็กนะครับ เพื่อป้องกันความแข็งแรงและการแตกร้าว ส่วนของอาร์มเราจะมีการเสริมเหล็กกันสึกตัวนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เวลาปุ้งกีตักวัสดุแล้วจะชนกับตรงส่วนนี้ จึงทำให้ตรงส่วนนี้ เกิดการสึกหรอ ดังนั้นเราจะเชื่อมเหล็กนะครับ เหล็กเสริมกันเพื่อความแข็งแรงของตัวอาร์มด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนของบูมก็เช่นเดียวกันนะครับ มีการเชื่อมเสริมนะครับ เป็นโคนบูมกับปลายบูมเนี่ยก็จะเป็นเหล็กกล้าปั๊มขึ้นรูป แล้วก็เชื่อมเสริมด้วยเหล็ก และก็เสริมความแข็งแรง เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวบูมนั้นเกิดการแตกร้าวได้ง่ายในขณะปฏิบัติงานครับ เรามาดูนะครับในส่วนของเครื่องล่างตีนตะขาบ เครื่องล่างตีนตะขาบนั้นเนี่ยแผ่นตีนตะขาบจะใช้ที่ความกว้าง หกร้อย มิลลิเมตรจำนวนข้อโซ่อยู่ที่ สี่สิบห้า ข้อนะครับ แล้วมีลูกกลิ้งบนนะครับ สอง ลูกนะครับ ส่วนลูกกลิ้งล่างมีอยู่ เจ็ด ลูกนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงและรับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีนะครับ ตรงบริเวณของล้อนำจะสังเกตนะครับว่าเราจะมีการเชื่อมเสริมเหล็กเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวล้อนำนะโครงของล้อนำนั้นเกิดการอ้านะครับ นี่คือจุดเด่นของรถรุ่นนี้เพื่อป้องกัน ด้านหน้านั้นเกิดการบานออกนะครับ ในส่วนของเฟรมนะครับเป็น X frame แล้วก็มีการเชื่อมติดกับตัว track roller frame นะครับ โดยลักษณะของ track roller frame เป็น box section นะครับ แล้วก็จะมีการเชื่อมเสริม นอกจากนั้นแล้วนะครับ ด้านหน้าของตัวล้อนำก็จะมีการเสริมเหล็ก เพื่อป้องกัน การอ้าออกขณะปฏิบัติงาน นอกจากนั้นแล้วบริเวณนี้นะครับจะมีการติดตั้งลูกศรนะครับ เพื่อชี้เห็นว่านี่คือส่วนหน้าของตัวรถ เพื่อที่จะให้คนขับเนี่ยไม่หลงทิศนะครับขณะปฏิบัติงาน เพราะว่าเวลาที่เราขับรถเราจำเป็นที่จะต้องใช้ล้อนำเป็นตัวหน้านะครับ เพื่อที่จะทำให้การทำงานนั้นปกติและเป็นการสึกหรอแบบปกติ แต่ถ้าหากว่าเราเอาตัวเฟืองขับโซ่มาไว้ข้างหน้าและเดินไปเนี่ยการสึกหรอจะมากเป็นสองเท่าทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ควรระวังที่พนักงานขับจำเป็นที่จะต้องรู้ถึงวิธีการป้องกันไม่ให้ ระบบของโซ่ตีนตะขาบนั้นสึกหรอเร็วครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับที่ใช้ก็เป็นเครื่องยนต์คัมมินนะครับ คิว เอส เอฟ สามจุดแปด นะครับ แล้วก็ให้กำลังม้าที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าที่ สองพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ Common Rail ครับ ซึ่งมีสมรรถนะที่สูงนะครับ แล้วก็การดูแลบำรุงรักษาง่ายนะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของห้องปั๊ม ซึ่งใช้ปั๊มของคาวาซากิ เค สาม วี นะครับในการทำงาน แล้วก็ในส่วนนี้นะครับจะมี pilot ปั๊มเป็นเกียร์ปั๊ม นะครับ ในส่วนของระบบของน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นเนี่ยเนื่องจากเครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ common rail จึงมีกองดักน้ำตัวใหญ่ของฟีดการ์ดตัวนี้นะครับเป็นกองดักน้ำแล้วก็ยังมีกองโซล่านะครับอีกสองลูกตรงนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมี กรองน้ำมันเครื่องนะครับรถรุ่นนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเครื่องยนต์ common rail เนี่ยจึงต้องมีการป้องกันนะครับการดักน้ำนะครับตรงจุดนี้เป็นกองตัวใหญ่เลยแล้วก็มีกองอีกกองโซล่าอีกสองลูกนะครับแล้วก็มีกองน้ำมันเครื่องอยู่ตรงจุดนี้ดังนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าในระบบของการบำรุงรักษาเนี่ยจะอยู่ในระดับพื้นราบทำให้พนักงานขับเนี่ยสามารถเข้าถึงและดูแลบำรุงรักษาได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็จะมีกองของไพลอตอยู่ตรงด้านหลังนี้อีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของปั๊มในเรื่องของระบบน้ำมันเชื้อเพลิงในการกรองและก็น้ำมันเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ สวิงมอเตอร์นะครับใช้ของอีตันนะครับซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งที่ใช้ในรถขุดนะครับ control valve ตัวนี้นะครับจะผลิตโดยโรงงานของเฮงลิแล้วก็เฮงลิเนี่ยจะเป็น โอ อี เอ็ม ให้กับ ZOOMLION นะครับเพราะฉะนั้นจึงตีแบรนด์เป็น ZOOMLION สำหรับตัว control valve ตัวนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราจะพบว่าเราจะมีเรื่องของระบบระบายความร้อนนะครับรังผึ้งหม้อน้ำรังผึ้งไฮดรอลิกแอร์และก็รังผึ้งในการระบายความร้อนของน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยเช่นเดียวกันนะครับอยู่ตรงจุดนี้ทำให้การระบายความร้อนสามารถทำได้ดีและก็ทำให้เครื่องยนต์นั้นไม่เกิดการ overheat นะครับ นอกจากนั้นแล้วระบบของการกรองนะครับเราเป็นการกรองแบบสามขั้นตอนนั่นคือว่าด้านบนนะครับ top spin ก็คือกรองดักฝุ่นตัวแรกนะครับทำหน้าที่ดักฝุ่น ออกก่อนแล้วก็มาผ่านกรองสองชั้นในส่วนนี้นะครับทำให้อากาศที่เข้าไปในเครื่องยนต์นั้นสะอาดและก็เป็นการปกป้องฝุ่นที่จะเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับคือการออกแบบนะครับนวัตกรรมใหม่ของรถ แซด อี หนึ่งสามห้า อี Series สิบ ครับ ห้องเก๋งของรุ่นซีรีส์สิบนะครับออกแบบไว้อย่างแข็งแรงมากนะครับเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยหัวใจสำคัญคือห้องเก๋งเนี่ยออกแบบตามมาตรฐานความปลอดภัย อาร์ โอ พี เอส นะครับ Roll Over Protection เพื่อป้องกันพนักงานขับนี่ได้รับอันตรายในกรณีที่รถมันเกิดการฟั่มนะครับ เรามาดูภายในของห้องเก๋งนะครับซึ่งภายในของห้องเก๋งเนี่ยออกแบบนะครับไว้อย่าง สวยงามนะครับแล้วก็สามารถปรับเลื่อนเบาะได้นะครับตามความ สรีระร่างกายของพนักงานขับแล้วก็มีอุปกรณ์ safety นะครับในการ ทำงานนะครับ control สามารถทำงานได้อย่างดีนะครับ ในส่วนของมุมมองด้านกระจกเนี่ยสามารถมองด้วยวิสัยทัศน์ที่ กว้างนะครับเพราะว่าทั้งด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้านะครับก็เคลียร์หมดทุกอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยในการทำงานเนี่ยเราสามารถเปิดกระจกด้านบนได้นะครับจากตรงนี้เราสามารถเปิดเห็นไหมครับเป็นส่วนของอ่าเปิดระบายอากาศแล้วก็ด้านล่างตรงนี้หน้ากระจกตรงนี้เราสามารถเลื่อนเปิดได้เช่นเดียวกัน นะครับเนี่ย เปิดได้ง่ายครับเราสามารถเปิดเลื่อนได้ง่ายนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ก็คือการเปิดกระจกทั้งด้านหน้าและด้านบนนะครับเพื่อทำให้การทำงานในกรณีที่เกิดสภาวะที่ที่มืดนะครับก็สามารถมองเห็นพื้นที่ที่ทำงานได้นะครับแล้วก็คันบังคับต่างๆนี่ก็บังคับได้โดยสะดวกส่วนหน้าจอก็เป็นแบบจอสีมอนิเตอร์นะครับ บริเวณโคนบูมก็จะเป็นศูนย์รวมอัจจระบีเพื่อส่งไปหล่อลื่นตามบูชต่างๆของตัวบูมและตัวอาร์มนั่นเองผมได้รีวิวนะครับรายละเอียดของรถรุ่น ZE หนึ่งสามห้า อี Series สิบ ให้กับทุกๆท่านได้เข้าใจแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถตัดสินใจนะครับในการที่จะเลือกใช้รถของ ZOOMLION เพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมันมีความคล่องตัวมาก คือเราไม่ต้องมีเทรลเลอร์เราใช้รถสิบล้อเพราะว่าน้ำหนักตรงนี้ สิบสามจุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้รถสิบล้อในการเคลื่อนย้ายเนี่ยรถสิบล้อนั้นสามารถน้ำหนักรวมบรรทุกแล้วไม่เกิน ยี่สิบห้า ตันนี่แหละครับคือความโดดเด่นของรถรุ่นนี้นอกจากนั้นแล้วสำหรับคุณลูกค้าที่มีงานนะครับและต้องการเคลื่อนย้ายบ่อยรถรุ่นนี้จึงเหมาะนะครับในสวนยางก็ดีในเรื่องของการถมปรับพื้นที่ก็ดีอันนี้เหมาะมากเลยทีเดียวผมถึงอยากจะแนะนำให้ท่านตัดสินใจเลือกนะครับว่าให้เหมาะสมกับงานของท่านนะครับสำหรับรถรุ่นนี้หากท่านมีข้อสงสัยอย่างไร ท่านสามารถติดต่อกับบริษัทมิตรแท้เอนจิเนียริ่งนะครับได้ตลอดเวลาเพราะว่ามิตรแท้เอนจิเนียริ่งนั้น มีสาขาอยู่ เป็นต้นว่าภาคเหนือนะครับมีที่นครสวรรค์มีที่เชียงใหม่ภาคตะวันตกก็มีอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับสำนักงานใหญ่ก็อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีส่วนภาคใต้เราก็มีอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ZOOMLION วันนี้นะครับเป็นรถที่ดีนะครับมาตรฐานสูงนะครับและก็ที่สำคัญช่วยให้ท่านประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงและลดค่าใช้จ่ายครับ หากท่านมีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อกับบริษัทมิตรแท้เอนจิเนียริ่งนะครับได้ตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอดเวลานะครับ เมื่อท่านได้ชมคลิปนี้แล้วขอให้ท่าน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของท่านนะครับและอย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปดีๆจากช่อง YouTube Channel ของผมนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านได้พิจารณาในการตัดสินใจที่จะเลือกใช้เครื่องจักรของ zoomlion ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ZOOMLION We care more than you care มิตรแท้เอ็นจิเนียริ่งสุดยอด